สวัสดีครับ อีพีนี้พอกับตลาดนัดยโสธรเชียงหวางครับ มาเจอกันเสาร์สิบ วันที่สิบแปดครับ
เป็นได้ทีเดียวครับผลทิ้งลูก จะหาย
กข้อหกหาครับ มาเจอกันตลาดนัดเชียงหวางพ่อครับพี่น้องงัวหลายครับแน่นนะครับงัวผู งัวผูงัวแม่สมกันเนาะ
เป็นแล้วนี่มีโอกาสติด
ตลาดนัดเชียงเสียต้นครับมาเหยียบสนามครั้งแรกครับ
เป็นไม้นะครับลูก
พลทหารมาเหยียบสนามเชียงหวางในรอบปีครับ กับบ่าวหยองมาบริมาโดนนะครับมานี่นัดแรกครับ
กำลังหาอยู่ครับ
ไอ้นี่ห้อยเด็กโต
หน่วยงานของ
สอง ใช่ใช่ มาเหยียบสนามครั้งแรกครับบ่าวหยองซื้องัวมาได้ประวัติศาสตร์ครับอยู่นี่
เขาก็กลัวตามอาการ
แต่งัวราคา แข็งแห้งครับราคาถือว่าคึกคักครับ
ตัวก็หาย
แม่สาวน้อยค่าสามหมื่นกว่ามิตรลูกงัวนะครับอยู่ทางนี่มาตรฐาน ว่าจะซื้องัวบ่ได้ซื้อครับเสียมาขายทางนี้คืออยู่ ราคางัวก็มีหลายราคาครับมาเบิ่งก็เรียกครับไปมากกระโทเอาครับต่อเอาราคา
ช่วงนึง ก็
มาอัปเดตราคาครับวันนี้คือว่าตลาดการซื้อขายก็คือคักครับ แน่นครับทุกมุมครับ มื้อเช้าแห้งแน่นครับทางนี้ทางบนก็งัวครับ ไปพ่อพญายเสงอยู่หั่น
น้องกันต่อน้อง
ถ้ากันยองกันต่อพญายในบอกแล้ว
ซื้อขายกันเมืองกันแล้วก็เงินเงินทองทองคือกันเวลาจ่าย
มาเบิ่งราคางัว
จ่ายกันนับต่อหน้าต่อตากัน ครบแล้วก็ต้องแยกย้ายกันไปครบครบถามเอาถามเตือนขึ้นเลยกัน
ว่ากันหลายครับพอเงี้ยเสียงภาคครับมีแต่เสียง เสียงอันนั้นหลาย เสียงพญาในเว้าหลายโพด แม่แยกลูกคนตัวนี้
เพิ่นถามเพิ่นถามนี่นี่ครับผมราคาเท่าไหร่
แม่แยกลูกบ่
ครับผม
เปิดไปเท่าไหร่นี่
เปิดไปสามสาม
สามหมื่นสามแม่แยกลูก สามสิบสาม มือลึงก็มีอยู่ครับขาแข็ง ใหญ่ดีอยู่ ต่อได้ครับราคา แจงดำบ่ครับ แจงดำปืดขึ้นมา ต่อรองไหนเนาะราคาคุยกันเลย สูงประมาณร้อยสามสิบบวกสามสิบห้านะครับโดยประมาณ ตัวนี้กับแม่สาวกันบ่นี่
แม่สาวครับ
แม่สาวแข่งพาร้อยสามสิบห้าบวกครับตัวนี้กันเลย
ราคาสามห้า
สามห้าสามสามแบบแม่แยกลูกนี่เนาะแจงดำตัวนี้เป็นง้อแข่งพาครับ ตลาดนั้นจะโซครับนี่พ่อกัน เป็นเคียงพาครับคาแดง คาดำตัวนั้นแม่ม่านบ่นั่น
ประกันท้องครับตัวนี้
แม่ม่านแม่ม่านเอาปัจจุบันเนาะ ตัวนี้เป็นง้อแม่ม่านเนาะ
แมน
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
สี่เก้า
สี่สิบเก้าครับทองปีศาจแดงก็ยัง
ท้องพริกแดงครับ
ทองพริกแดงครับพริกสุกบ้านเฮา
สามเดือนครับประกันท้อง
แดงครับว่าแดงแต่แขวตัวนี้ สามเดือนประกันทองครับตรวจเรียบร้อยซ่าเรียบร้อย มันร้อยเปอร์เซ็นต์สามเดือนแดงครับแดงสีจีนุ่นเบอร์โทรครับเสีย
ศูนย์แปดห้าสามสี่ศูนย์หนึ่งสามสองสอง
โทรอะไรเนาะ
โทรมาโหลด
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ฝนตกก็โทรได้
เสียวุฒิมีตัวรายการบ่นี่
เอาเนี่ย
ราคา
สองแปด
สองแปดห้า
แม่สาวน้อย
แม่สาวหน่อยครับอายุประมาณปีน้อยๆครับ สีม่วงๆครับนี่ให้มัก ว่าสีนี่ครับราคาต่อได้ราคาสองหมื่นแปดพันเนาะ ราคาต่อรองได้อีกต่างหากเครื่องดำไว้ เป็นงัวเคียงพาครับ ขาแข็งกัน หน่อยครับตามสภาพเบื้องต้นครับขาแข็งกันเรียบงามอยู่ แข้งดำคอดำครับมาตรฐาน เบิ่งเป็นงัวเคียงพาครับเครื่องแดงเคียงพา หน้าตาหนกนุ่นนี่ครับราคาเปิดไว้สองหมื่นแปดพัน
สองหมื่นแปดพัน
ต่อได้น้อย
ต่อได้
ตัวนี้ได้ไม่มากนี่ยังนี่
แม่ แยกลูก
แม่แยกลูกสีทุยทุย ว่าสีทุยทุยสีเทา เปิดไปอะไรนี่
ราคาเดียวกัน
สองแปด
สองแปด
สมแล้วบ่ เพิ่ง
สมฮักกะสมนี่ล่ะ
ก็สมหน่อยเดียวน้อยๆครับคอแข้งคอขาเรียบเพิ่นก็ตามสภาพครับเบิ่งเอา ให้มากระทบต่อยดูคางดูเครื่องดีเบิดเนาะ
ดีเบิด
บ่สุดบ่หลอด เป็นว่าเครื่องดำครับเครื่องดำหำแหล่ครับมาตรฐาน ตัวตนดีครับเยี่ยมตัว สองหมื่นแปดพันหาต่อรองไหนได้เนาะ สูงมันร้อยสามสิบเนาะตัวนั้นก็ร้อยไต่สามอยู่ส่วน มันร้อยสักแปดสักเก้าลงสองนะครับเบอร์โทรได้ฟังได้ไหมวะ
ศูนย์หกสอง เจ็ดสี่ศูนย์สี่สี่แปดเก้า
โทรได้เนาะยี่สิบสี่ชั่วโมงต่อรองได้ ราคาคุยกันเอาครับ แล้วเบอร์ของสจสีครับเนี่ยสจสี จะมาแล้วท่านสจ เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพัน
มันแดง
แดงนะบ่แดงแต่แขวครับตัวนี้ สี่หมื่นเจ็ดพัน แขวแดงขายได้ก็ขายล้านหนึ่งเนาะ
บ่ว่านแดงอยู่ต่ำไหม
<laughs> ว่าแขวแดงว่าเลียดออกกบปากต่ำใหม่เลยท่าน แดงครับสูงร้อยสามสิบห้าบวกครับงวดตัวนี้เก็บเก็บร้อยสี่สิบครับสามสิบห้าบวก โดยประมาณเปิดได้ได้ก็หมื่นได้ก็สี่หมื่นเท่าไหร่
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ดพันต่อรองได้เนาะ อย่างคำนี้มียังบ่
บ่มี
ว่าบ่เยสีครับประกันทุกอย่างครับขาแข็งนมสีเต้าเนาะมาตรฐานแข็งดำครับคอแข็งฮะ
ประกันท้อง
ท้องยักเดือน
แต่ว่าบ่มัน
เนาะว้ายว่าจะท้องอีก ให้มากระทบมาต่อหน่อยครับนี่ แดงครับสูงร้อยสามสิบ สิบเจ็ดสามสิบแปดโดยประมาณราคาต่อรองได้เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดพันเนาะมีเบอร์โทรไหมยังที
อ๋อชื่อบ่ได้ได้เบอร์โทรเจ้าของ
มาโทรมาหาบ่าวยองก็ได้ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สองสามหนึ่งห้าศูนย์เจ็ดเบิ้งได้ครับต่อเอา
ได้เนาะ
ราคาโทรมาเบิ้งฮอดเฮียนฮอดซ่านได้ว่าอยู่ใกล้บ้านครับจักอยู่ แต่ว่าง่วมครับแดงดี ยังบ่ขึ้นเนาะง่วงกำลังพร้อมผสม
น้อยอยู่
ง่วน้อยพร้อมผสมครับเป็นง่วพร้อมผสมตัวนี้ เบิ้งตัวนี้ของง่วงงามของพี่พี่ไปได้กว่าพี่คู่นี่
ตัวนี้ห้องสามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้าพันบาท นาโนครับนานกแก้วนะครับนี่นกโน่นนี่ครับ ไอ้มาของงามก่อนนะครับราคาคุยกันได้ เปิดด้วยสามหมื่น สามหมื่นเก้าพันบาท สูงร้อยสามสิบห้าป่ะพี่ ประมาณร้อยสามสี่สามห้านะครับโดยประมาณสายตาครับเบิ้งขาแข็งมันก็ดีอยู่ครับ นมมันเลยหางลึกดีครับเครื่องดำน้ำแหละ ตัวไหนราคาอะไร สี่สาม สี่สามมันต่อรองได้เนาะทุกตัว ราคาเปิดไปสี่หมื่นสามพันครับต่อได้คือกัน ขึ้นเครื่องดำครับขาแข็งไงครับง้อ พอต่ออยู่ครับบางหยองบางดาพอต่ออยู่ ราคาคุยกันเอาครับหลังไม่ เปิดไว้ตัวละ สามหมื่นกว่าก็สี่กว่าครับ สูงดีครับโบกดีเงาดีติดหูหน่อย ประกันจำนี้ป่ะพี่
ประกันครับประกัน
มีเบอร์โทรป่ะ
นี่ครับ
ฝากมาหน่อย
ศูนย์เก้าสอง
ครับ
หกเก้าสี่เจ็ดหนึ่งศูนย์สาม
ครับโทรมาต่อมาลองหน่อยครับราคาคุยกันเอาหลังไม่ เบิ่งเป็นแนวทางครับให้มากกะคุยเอาครับ ราคาได้กันส่งฮอนมองเนาะพี่มาตรฐาน
แมนครับแมนแมน
โอเคครับ แต่บาดใจยังงามจอนี่
สี่หมื่นสี่ค่ะ ฮ้อง
ครับงัวแม่สาวเนาะ สี่หมื่นสี่ครับงัวแม่สาวเป็นงัวแม่สาวครับทั้งยโสครับเนี่ย จากเชียงหวังครับ ร้อยสามสิบห้าผู้ใหญ่สามสิบห้าบวกเนาะ สูงมันร้อยสามสิบห้าบวกครับ ขาแข็งไงดีครับ หางลึก เรียบงามนะครับนมสีเต้านี่ใหญ่มีตำนี้ปะ
บ่มีหยังค่ะ ประกัน
ตำนี้ประกันในเลยครับ คนขายกับผู้จบผู้งามมีดอก เบิ่งนมมันก็งามครับง้อน้อยครับเป็นง้อแม่สาวหน่อยเนาะห่างกับปีน้อยๆ พร้อมผสมกับคอแข็งคอขาดำเบิดราคาคุยกันเอาครับหลังไม่
ค่ะ
ต่อได้ครับเนาะ
คุยกันได้อยู่ดอก
เปิด เปิดไว้เท่าไหร่ก่อน
สี่หมื่นสี่
สี่หมื่นสี่พันต่อได้เบิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ราคาได้กันส่งห่อนมองครับราคาคุยกันเอาเบอร์โทรใหญ่มีปะ
ค่ะ ศูนย์แปดห้า
ครับ
หนึ่งศูนย์สี่ สองสองแปดสอง
โทรต่อได้เนาะมาตรฐาน
ค่ะแม่มุก
คุยเอาครับราคา ราคาคุยกันหลังไม่นะครับเด้อเบิ่งเป็นแนวทางสูงมันร้อยสามสิบห้าบวกครับ
ค่ะ
คอแข้งคอขาดำครับหูดำครับเคียงดำบือลึงลึกครับ มาตรฐานให้มากกระโทษต่อเอา ว่าสาวหน่อยสิบ่ค่อยมีครับอยู่ทางยโสนี่สิ หายากแน่หน่อย แต่บาทพี่ไม่ห้างยอมไม่ห้างก่อนให้ แยกลูกหรอ เปิดไปยังบาท
แม่มันอยู่ได้สี่หมื่น
เปิดไปสี่หมื่นบ่ แต่ว่าก็เป็นว่าพอเลี้ยงเนาะงวดแนวนี้ เพิ่งให้เลี้ยงหลักว่านั่นล่ะพี่ หางว่าแม่สาวแล้วกันน้อง
ครับเจ้าของรถ
แม่สาวหน่อยแต่บ้านแม่สาวหน่อย
ทะเบียนนะครับขอพึ่งทอทหาร
เจ็ด
เก้าเจ็ดหกห้า
ไม่อยู่หอกล้อง โอ้ย
อบอุบุญ
หนวกหนวกหูเราไม่ได้เว้า
ครับวิ่งอยู่ข้างล้านแบบกระดิ่ง ท้องกระดิ่งท้องเสียวิทย์
เบิ่งครับเขา เขาพูดไปไหนเขา
นะครับขยับรถไปมูนะของท้ายของลำ มีพวกนี้ แป๊บเดียวนะแป๊บเดียว
บ่ได้ยินดอก
ขอพึ่งทหารเก้าเจ็ดหกห้า อุบล
เปิดไฟในเว้าบ่ได้ยินดอก
อ้าวโชเฟอร์
ไฟในเว้าดังครับบ่ได้ยินดอก
ยางมาขยับรถแป๊บหนึ่ง
บ้าหยอง หาซื้อว่าก็บ่ได้บัดนี้ เสียงไฟในดังโหด โอเคว่ามาตรฐาน เอฟ ซี ที่เด็ดมาตรฐานว่าท่าน แฟเย็นเศร้าแล้วว่าท่าน
ยาง
มัน เป็นเสียงไม่รบกวนครับ เสียหนังมากันไหมครับมื้อนี้มันเป็นไม่รบกวนเสียงภาคบ้าวหยองบ่ได้ยินนะครับ โอเคครับอีพีนี้ลาไปนะครับเที่ยหน้าพอกันไหมครับ มื้อนี้มันมันเป็นแบบว่าสงลงเลงอยู่หางว่ากับอะไรครับ ซื้องัวอะไรราคาแพงงัวอะไรอยู่ยโสราคางัวแพง โอเคครับอีพีหน้ามาไม่ฝากก็แล้วกันเช่นะครับงัวงามแมงกะบนหยอง Channel ครับมันก็เริ่มจะว่ายแล้วครับตลาด คนกันหลายครับป้าไป ตัวงามก็มีอยู่ครับ มาเรียกเอาพี่น้องแต่ว่าราคาแข็งอยู่ครับถือว่ามาตรฐาน แข็งกว่าทั้งบ้านผมอยู่ มาเบิ่งกันสิครับมาเที่ยวเดียวนะเช่นหนาไม่ได้มาดอก โอเคครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ